ถึงช่วงดูไอดีกันนะครับ วันนี้อยู่กับ ID ของคุณ Kreetha คุณ Kreetha บอกว่าแนะนำ RTA ครับผม พอดีเพิ่งซื้อ ID มานะครับ ให้ช่วยดูเล่นยังไงดีนะฮะ ID 1แดง ID ดองแล้วเนี่ย เทียวมืดอาร์คแสงโดมัน อ่าฮะ หนึ่งแดงนี่เล่นยังไงวะเนี่ย น่าจะต้องโละรูนเยอะเลยนะครับ เพราะว่าดูทำสแตทบางตัวแบบว่า ใช้คำว่าไม่เหมาะสมแล้วกันนะ แต่โดมันสายนี้ก็พอเข้าใจ แต่โดมันจริงๆไม่ควรใส่ EX นะ อันนี้พูดตรงๆเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องได้ turn บ่อยนะครับ กด skill 3นั้นกดทีเดียวนะ แล้วมันต้องรอฝั่งตรงข้าม โดมัน2แดง จริง <laughs> นี่แวม2แดงแพนด้าเลส100ใจรักทางนี้นะ ห่างกันผิดไป1นะไม่เป็นไร นายเป็นผู้เล่นเกมลับที่แท้ทรูโดมันนะถ้าเล่นโตโต้ใส่สวิปโคตรดี แต่ถ้าเล่นทั่วไปก็สตันได้กิน turn ได้2 turn นะสตันเนี่ย นี่ไม่ได้ใช้ยังไงเอาออกเฟิร์สไบสันมีอยู่ไบสัน เกือบจะพูดแล้วว่าเฟิร์สไบสันนะมีหรือเปล่าโหรับหมดเลยนะ แล้วเฉพาะทางจัดเลย defense ไม่มี ทุกตัวแม่งมาอย่างนี้หมดเลยยังไงไม่ทันอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ทันอยู่แล้วก็ไอเนี่ยควรจะเปลี่ยนเบอร์2เป็น attack นะฮะ แม่นไม่ต้องเยอะขนาดนี้นะ Rich EX View ตัวนี้เนี่ย รูนมันไม่ค่อยสวยนะ คือ Rich EX เนี่ยต้องตีแล้วแบบฝั่งตรงข้ามแบบชิบหายแล้วอ่ะ อันเนี้ยคือมันเบานะ ไปหนักแม่นซะงั้นนะ คือคีแดมเยอะก็จริงนะแต่แท็กมันน้อยอ่ะ ไอดีแบบว่า คนเล่นจบแดงก็เก่งนะ แล้วตัวไหนลบบัฟให้วะเนี่ย มันดูไม่ตรงหลายอย่างเลยครับ มันจะเล่นยากไง แพนด้าก็ defense น้อย ไปทาง resist แม่น อันนี้ก็ ต้องกดยิงชนะธาตุอย่างเดียวนะ นี่ก็อะไรวะเนี่ย นี่มันก็เล่นไม่ได้นะ มันอย่างนี้มันเยอะไปหมดเลยฮะ ผมถึงได้บอกนะว่า ซื้อ ID มาแล้วหวังว่าแบบโยนมาแล้วจะเอากลับไปเล่นได้นี่ไม่ได้นะ ถ้าได้ก็ไม่ใช่กับผมอะ เขาไม่ได้เล่นเองนะเขาเพิ่งซื้อมาครับผมต้องคนเก่า คนเล่นน่าจะรับล้วนแหละครับ ดูจากมอนจากรูนนี่ก็เล่นไม่ได้นะ ก็ค่อยออกนะ ต้องมีแถมคู่มือใช่ไหมยิงซื้อไอดีเนี่ย บังคับแถมคู่มือไหม อันนี้ก็ไม่มีแม่นนะ คนญี่ปุ่นออกมาเคลื่อนไหวบ้างใช่ไหมครับ อันนี้ประโยคคุ้นๆนะเนี่ย เมื่อของเก่าบอกซื้อ วนกันไปลูปนรก เราไม่มีชิซุกะนะ อืม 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 แม่น39ที่ไม่ใช้เลย มันเละเทะไปหมดนะ จริง ดูรูนฟิตมืดในนี้เหรอครับ เอาจริง ลำบากมากเลยครับดูจากรูนนะ น่าจะใช้คำว่าเล่นตายตัวนะเล่นตายตัวก็ Panda Bulwark DK Arc Riley แวม แดงจริงเหรอมันปลอมได้ไหมล่ะตรงเนี้ย เนี่ยปลอมได้ไหม แกะขอบคุณที่ตอบนะแต่แกะคุ้นๆเลยว่าคำตอบกู <laughs> แล้วก็ไอ้ที่หัวหน้าผมพิมพ์แม่งก็เป็นคำถามแกะ มี replay season เก่าไหม เราไปดูกัน ไม่ใช่นะนี่คือเพิ่งซื้อต้องนี่ อย่างที่บอกนะ First Panda แล้วก็เนี่ยแหละเล่น DK ลม แก้เกม Panda ล้วน นะ Panda DK ลมอ่ะแล้วก็แก้เกม3ตัว รีซิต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  ถ้าเล่นลักษณะนี้อยากพัฒนาไปข้างหน้าเนี่ย ตัวที่จะช่วยได้ก็จะมีไอ้นี่นะฮะแต่ต้องไปฟาร์ม rune ใหม่นะ ถ้าเกิดคุณใส่ rune seal ได้แทนรีเวนนะ มันจะพัฒนาได้อีกเยอะเลย ได้ตัวใหม่นะครับไม่มีครับผมเปิด เติมเป็นหมื่นเปิดไม่ได้เลย เติมเกือบทุกแพ็คที่มีนะเปิดไม่ได้ตัว ไม่ได้สักตัวเลยได้4ดาว โอเคนะ บอกกูถามดีๆมึงตอบงี้ระบายระบาย <laughs> แต่เรื่องจริง ก็เปิดให้เห็นใน stream เลยอ่ะเฮี้ยนเลย ไม่ได้สักตัวครับผม เพราะฉะนั้นไอ้พวกคิงเมล่าน้ำเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้ นะ ไอ้พวกมังกรลมคิงลมก็จะไม่ได้ใช้ นะ ดีเคไฟดีเคน้ำล่มไฟเนี่ยได้ใช้คิงไฟได้ใช้แพนด้าลม ได้ ไอ้โทโมเอะฟิตไฟเนี่ยจะไม่ได้ใช้นะก็ เอาเป็นว่า ไอ้ข้างบนเนี่ย ถ้าตัดเคียวลมออกเนี่ย น่าจะเรียกว่าเป็นตัวหลักได้นะโอลิเวอร์กับผู้ด้วยนะ เอาตัวที่แบบน่าจะไม่ได้หยิบแล้วเอาออกไปก่อนไอเนี้ยไม่ได้หยิบ ไอเนี้ยไม่ได้หยิบ จริงๆผู้ลมโอลิเวอร์นี่ไม่น่าได้หยิบนะ แต่ก็ไม่เป็นไรทำไว้ก่อน ประมาณนี้ ถ้าแนะนำเล่น RTA เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ต้องเล่นเหมือนเดิมเลยนะฮะ ยืนแพนด้าน้ำดีเคลมแน่นอนนะแวมไฟสามส่วนนี้เลือกบ่อยแต่ไม่ได้เกือบทุกตานะก็บ่อยดีเคลมนี่ก็เหมือนกันครับไม่ถึงกับทุกตานะเพราะว่ามันมีคนที่เขาแก้ได้นะ ที่เหลือก็จะเป็นแก้เกมนะตัวแก้เกมก็อ่ะเราก็ยกดีเคลมมาแล้วนะไลลี่โบเวิร์ก เกียวฮาร์ก ใบสันบ้างวาน้ำบ้าง ที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องคุณภาพรูนนะ ไอ้ที่ไม่น่าได้ใช้ก็จะเป็นไอ้ meta ที่ผมเล่นน่ะไอ้แบบมังกรลมผู้ลมคิงลมเนี่ยไม่น่าได้ใช้นะ แทบจะ จริงๆเอาออกก็ได้นะคุยน้ำจะใช้บ่อยหน่อยนะครับ ใส่สุดอยู่ จริงๆคือพอมันเป็น ID ซื้อมานะแล้วเขาทำมาทางนี้เนี่ย มันเฉพาะอันนี้ต้องบอกเจ้าของ ID ว่า คือผมก็จะแบบ ได้แค่แนะนำวิธีการเล่นน่ะอย่าไม่นั่งแบบแตะรูนอะไรอย่างนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบมันไม่มีอะไรให้ทำนะเพราะว่า ไอ้หลักอ่ะมันก็ยัง แน่นของมันอยู่แต่ไอ้ที่เหลือก็คือไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะก็ถ้าถามว่าอยากพัฒนายังไงก็พัฒนารูนขึ้นไปนะอย่างเช่น ไอ้เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่า ยังไม่แน่นนะ crit rate ต่ำไปนะ speed ก็ช้าไปนิดนึงแต่ก็ ด้วย tier speed เล่นประมาณนี้แล้วก็เพิ่ม crit rate อย่างเดียวก็ได้ นะ อย่างพวกออลมเนี่ยก็จะไม่ได้เล่นเลยนะครับ ถึงขั้นเอาออกได้แต่จริงๆอ่ะมันมีตัวออกได้เยอะเลยแต่พอออกหมดปุ๊บมันจะแบบเหมือนเล่นทางเดียวนะก็เลยไม่อยากเอาออกให้อย่างเนี้ยมังกรลมผู้ลมโอลิเวอร์ออลมคิงลมพวกเนี้ย ถ้าเป็นผมก็คงเอาออกหมดเลยนะ ไอมอนประเภทนี้ก็เหมือนกันครับคือ คุณจะตีเขาว่าคุณต้องมี crit rate นะ เนอะหลายๆตัวเลย อันนี้ก็ควรทำ res ให้ได้100นะครับ ถ้าถามว่าเล่นยังไงยังไงผมก็ยืนยันว่า main แพนด้าน้ำนะใบสันไฟได้นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นตัวผมเองนะ ตัวใช้บ่อยก็จะเป็นขุยน้ำนะ ดีเคลม นะครับ ไลลี่บ้างแวมสามสวนอาร์คโบเวิร์ก ฮาร์ค แก้เกมไปทางนี้นะครับผม ไอ้พวกแบบมังกรลมผู้ลมคิงลมโลโบนี่โลโบอาจจะมีใช้บ้างเนอะในกรณีที่แบบ บีบให้ฝั่งตรงข้ามว่าถ้าไม่แบนโลโบก็อาจจะโดนก่อนได้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบนให้บ้างนะ เคียวเนี่ยก็ได้ใช้บ้างแต่ด้วยคุณภาพ rune ก็มันคีไม่ร้อยนะ มันเป็นตัวที่จริงๆเปลือง rune มากต้องมี rune ที่มีคุณภาพสูง นะ HP ต้องเยอะ defense ต้องเยอะ crit rate ต้องเยอะแม่ต้องมี crit rate นี่บังคับร้อยเลยเพราะว่า ตัวมันตีชนะธาตุนะ ถ้าเราทำคีร้อยได้ก็คือการันตีวน turn ตลอดนะฮะ ไม่ต้องลุ้น แล้วด้วยความที่มอนตัวอื่นๆใน ID มันไม่ค่อยไวนะ ก็จริงๆก็ เล่นช้าหมดก็เล่นได้อะไรประมาณนั้นนะ จริงๆก็ ไม่รู้จะแนะนำอะไรยังไงเพิ่มเติมเหมือนกันนะเพราะว่ามัน ของมันแบบ ซื้อมามันสำเร็จอยู่แล้วล่ะพอทำเสร็จหมดนะแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป ตัวไหนเขาใช้เขาก็ทำมาค่อนข้างจะโอเค ประมาณนั้นนะแต่ที่เหลือก็แบบไอ้พวกอย่างนี้มันเหมือนกัน เห็นคนเขาเล่นก็เลยลองทำดูอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้เป็นตัวหลักหรอกนะดูจากรูนก็น่าจะใช่ เจ้าของไอดีมีอะไรอยากให้แนะนำพิมพ์มาได้เลยนะฮะเพราะว่า นี่ก็เพิ่ง15 นาทีเองเนอะแล้วก็ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำว่างั้นเถอะ ว่าแต่ดูอยู่นะดูอยู่แหละ เห็นบอกว่าง <coughs> ถ้ายังมีอยากแก้เลยก็มีไอ้นี่นะ เนี่ยแต่ไม่อย่างนี้ก็คงไม่อยากใส่นะสวยแต่ว่า ต้องไปอยู่ตัวอื่นไม่ใช่ลิส ลิสต้องใส่อย่างนี้ แต่ก็ยังไม่มี defense เท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องแปลง attack เข้าไหม ไฟบังคับนะต้องแปลง attack เข้า นะครับแม่นไม่รู้เอามาทำไม แต่ defense น้อยหน่อย ต้องรอเม็ดนี้เพิ่ม attack เม็ดนี้ไม่สวย ตอนนี้ crit rate เกินแล้วแต่ว่ามันเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ4เองนะไม่มีก็ได้นะ งั้นอันนี้ถ้าเป็นผมผมจะใส่ SP Attack ทำไมผมดูไอดีอยู่มีแต่คนบอกพิมพ์ขอตัวฟาร์มมันจะไม่มีได้ยังไงครับผม คิดสิมันจะไม่มีได้ยังไง แต่เขาไม่มีอะไรเลยนะ อย่างเม็ดนี้เขาแปลง defense เข้าก็มาใส่แต่มันก็ไม่สวยนะ มันไม่มี rune นะ ก็ต้องของเดิมนี่แหละได้แค่นี้นะ ใส่แทงธาตุน้ำไว้แล้วก็ได้ แต่มันจะตีเบาหน่อยนะ มันไม่มีอะไรให้แนะนำเลยจริงๆฮะ ก็แค่ว่าบางตัวมันอาจจะใช้ไม่ไหวนะอย่างเนี้ย DK น้ำเนี่ยมันจะใช้ไม่ไหว นะ crit rate ไม่มี defense ไม่มี ถ้าเจ้าของไอดีไม่พิมพ์อะไรมาผมไม่มีอะไรจะแนะนำแล้วจริงๆนะฮะ ดูอยู่ไหม สงสัยยังไม่อยู่ ไม่งั้นมันจะเป็นการดูไอดีที่สั้นมากอยู่นะประมาณนี้พอแล้วแค่เป็นแนวทางครับผม ลิงไฟเจอพาราน้ำไหวไหมดูแนวทางหนิกน้ำหนิกน้ำก็เลดเบสครับผมแรงๆแค่นั้นเอง ลิงไฟเจอพาราน้ำไหวไหม ถ้าตีเขาคีก็ไหวถ้าตีไม่คีก็ไม่ไหว นะ งั้นก็ ต้องบอกว่ามันซื้อสำเร็จมานะเอามาให้ดู มันก็ได้แต่บอกว่า แนวทางเขามันชัดเจนมากแล้วมันเล่นได้ก็เล่นตามแนวทางเขาไปครับผมถ้าไม่ชอบนะคุณต้องรื้อใหม่ทั้งไอดีนะ แล้วก็ ถ้าถามว่ารื้อแล้วไอดีนี้เล่นแล้วเป็นไงบ้างก็ ถ้าเล่นตาม meta เนี่ยมันขาดอยู่หน่อยนึงคือขาดพวกแบบออน้ำชิซุกะริวน้ำอะไรพวกนี้นะซึ่งมันก็สำคัญนะ ก็เลย แนะนำว่าเล่นทางที่มันแข็งแรงของมันเนี่ยแหละฮะไปทางนั้นนะ ถ้ารู้สึกตีเขาตายยากโดมันช่วยเป็นตัวแก้เกมที่ดีนะฮะ แต่โดมันแนะนำว่าไปแก้ rune นะถ้าผมแนะนำก็ rune stun ดีกว่าถ้าเล่นช้าแบบนี้นะเล่น stun ครับ stat เดิมเลยก็ได้แต่เป็น stun คู่กับวิวนะครับลองทำดูนะฮะ โอเคงั้นก็ขออนุญาตแนะนำแบบเพียงเท่านี้ เพราะมันไม่มีอะไรไปต่อแล้วจริงๆถ้าปกติผมก็จะดูให้นานกว่านี้เยอะเลยนะดูเฉลี่ยแล้วประมาณ1ชั่วโมงนะฮะ <coughs> แล้วก็ พรุ่งนี้มีคิวดู ID แล้วนะ1คน ของคุณนัทไลนิ่งของเรานั่นเอง ถ้าใครอยากดู ID สมัครสมาชิกแบบอย่ามาหยองนะฮะแล้ว inbox มานัดที่เพจได้แล้วก็ก่อนจากไปฝากสปอนเซอร์2เจ้าของเรา Power Pay Powerful Payment เติมเงินถูกกว่าแล้วก็ Yellow Dark ฟาร์มได้ฟาร์มดี24ชั่วโมงโอเคขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ